หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Ethereum เนี่ยค่าแก๊สค่อนข้างแพงนะครับต่อให้มันถูกลงมาแล้วนะ มันก็ยังแพงอยู่นะครับหลายๆคนก็เลยหันไปใช้ Layer 2นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาไปรู้จัก Layer 2 ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Mantle Network นะครับหรือว่าเหรียญที่ชื่อว่า MNT นั่นเองไปรู้จักกันว่าเหรียญนี้มันคืออะไรนะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญ Layer 2 ที่มาแรงในปีปีนี้เลยนะครับที่จะช่วยให้ Ethereum ทำงานได้ลื่นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ปลอดภัยจะเป็นยังไงไปดูกัน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่า Mantle Network เนี่ยคืออะไรนะครับ ตัว Mantle Network ก็คือ Layer 2 ที่ทำงานร่วมกับ Ethereum โดยใช้เทคโนโลยี Optimistic Rollup นะครับเพื่อที่จะประมวลผลธุรกรรมนอกเครือข่ายหรือว่าบน Layer 2 เนี่ย แล้วก็เอาไปบันทึกธุรกรรมบน Layer 1 อย่าง Ethereum นั่นเองนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าแก๊สเนี่ยให้มันถูกลงนะครับแต่ยังได้ความปลอดภัยที่อยู่บน Ethereum อยู่ หรือว่าได้ความปลอดภัยที่แบบมากที่สุดอยู่นะครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้มันเลยสามารถที่จะรองรับการทำธุรกรรมได้แบบเยอะๆนะครับทีนี้จะไปดูจุดเด่นของ Mantle กันบ้างนะครับ Mantle เนี่ยจะออกแบบแบบ modular นะครับซึ่งแทนที่จะทำทุกอย่างใน layer เดียวเหมือนบล็อกเชนทั่วๆไปนะครับ Mantle เนี่ยจะแยกออกเป็นหลายๆโมดูลนะครับไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลธุรกรรมนะครับการเก็บข้อมูล หรือว่าการยืนยันข้อมูลจาก Ethereum นะครับและตัว Mantle นี้นะครับใช้ตัว EigenDA นะครับซึ่งเป็นระบบจัดเก็บข้อมูลนะครับที่จะช่วยลดต้นทุนได้ถึง 90%นะครับในขณะที่ได้รับความปลอดภัยเทียบเท่ากับ Ethereum Layer 1เลยนะฮะ ทีนี้จะเราไปดูที่เหรียญ MNT กันบ้างนะครับ ก็ MNT เนี่ยจะเป็น Utility แล้วก็ Governance Token นะครับในตัวเครือข่ายของ Mantle นะฮะ ซึ่งก็จะใช้ในการจ่ายค่าแก๊สนะครับ รวมถึงเอาไว้ตรวจสอบธุรกรรม หรือว่าเป็น Validator ได้ด้วย แล้วก็เอาไว้โหวตต่างๆนะครับ หรือว่า DAO นั่นเอง ทีนี้จะเราไปดูที่ Ecosystem ของ Mantle กันบ้างนะครับ ก็มีตามที่เห็นตามนี้เลยนะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ถ้าเทียบกับ Layer 2 ที่เป็น Optimistic Rollup นะครับ ก็ถือว่า Mantle อยู่ในระดับที่ประมาณสักผมขอซูมเข้าไปนะ ประมาณระดับที่ 4 นะครับนะรองจากพี่ใหญ่อย่าง OP ก็ถือว่าไม่แย่นะครับถือว่าเป็นตัว top top แล้วกันนะครับนะ top 5 top 10 อะไรเราๆนั้นนะครับ ซึ่งที่ 1 เนี่ย โอเค เรารู้อยู่แล้วเนาะ Base Arbitrum นะครับนะที่ 3 ก็คือ OP ที่ 4 ก็คือ Mantle นะฮะในเรื่องของ Daily Transaction นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ TVL กันนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ 5 นะครับนะเป็นรอง OP นะครับอยู่ที่ 231 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถือว่าไม่เล็กนะเพื่อนสำหรับเหรียญ MNT ตอนนี้อยู่ที่ 23.96 บาทนะครับนะอยู่ในกระดานเทรด Bitkub นะฮะก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันได้นะครับ ตอนนี้กราฟก็ดูเหมือนว่าจะเบรกออกมาเล็กๆแล้วในตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่า Bitcoin ขึ้นรอบนี้จะขึ้นตามพี่ใหญ่ Bitcoin ได้หรือเปล่านะครับนะก็ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะเพื่อนจากเดิมประมาณสัก 47 เนาะลงมาเหลือ 22 23 ราวๆนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ตอบคำถามนะครับ เพื่อที่จะรับ 15 MNT นะครับนะสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้สุ่มนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ใน Facebook นะครับ ผมได้ทำข้อมูลเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะอธิบายว่า Mantle คืออะไรแบบที่คุยได้คุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นี่แหละนะครับนะแล้วก็เข้าไปทำแบบสอบถามกันได้นะครับ ในด้านใต้คอมเมนต์นะครับว่าคุณเข้าใจ MNT มากน้อยขนาดไหนนะครับนะแล้วก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับสำหรับเหรียญ MNT กันไปนั่นเองนะครับอยู่ใน Facebook อะนะ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ